ก็มีการที่จะมาตัดพวกเราก็ ต่อต้านกันเท่านั้นเนี่ย จะมาตัดลูกเดียวแล้วจะตัดทำไมเนี่ยเมื่อมันเป็นป่าแล้วในเมื่อจะต้องปลูกเสริมไปเรื่อยๆซึ่งปลูกไปก่อนเป็นยางนานี่ก็ตามเราเลิกกรีดแล้วก็มีแล้วก็ ปลูกต้นไม้อื่นตาม มาเช็คดูสิ ละเอียดยิบเลยต้นไม้หนาเพียบ ที่เห็นเห็นเนี่ย ก็จะไปตัดทำไมไหนบอกว่า รณรงค์ปลูกป่า
นี่คือเสียงของหลวงตาน้อย หรือพระอธิการโกวินกันตธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าสิงหนาถบรรพตหรือวัดภูงาม ผู้ที่ถูกเจ้าที่กรมป่าไม้กล่าวหาว่าปลูกต้นไม้รุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงภูสิงห์ ตำบลชัยพร อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ จนกลายเป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ ทีมข่าวนิวทีวีต้องการทราบความจริง จึงลงพื้นที่ตรวจสอบและเข้าไปสอบถามหลวงตาน้อย ถึงเรื่องราวว่ามีความเป็นมาอย่างไร โดยหลวงตาน้อยเล่าให้ฟังว่าเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว เห็นว่าพื้นที่บริเวณนั้นเป็นพื้นที่โล่ง มีแต่สวนมัน ท่านจึงได้ขอพื้นที่ดังกล่าวจำนวน สามร้อยห้าสิบ ไร่ จากกรมป่าไม้ เพื่อสร้างเป็นวัดและรับผิดชอบดูแล ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ พร้อมด้วยศึกษาธิการอำเภอบึงกาฬในขณะนั้น ก็ได้เข้ามาตรวจสอบพร้อมเซ็นอนุมัติให้ท่านดูแลพื้นที่นั้นได้ หลวงตาน้อยจึงได้สร้างวัดพร้อมพาชาวบ้านปลูกต้นไม้ จนกลายเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ แต่แล้วเมื่อไม่นานมานี้เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัด กลับเข้ามาปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าตามนโยบายของคสช.โดยนำแผนที่มาแสดงเป็นหลักฐาน และกล่าวหาว่าท่านปลูกต้นไม้รุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงภูสิงห์จำนวน สองร้อยเก้าสิบ ไร่ และพยายามตัดต้นไม้ที่ท่านปลูก ทั้งๆที่ไม่ได้มีการฝังหลักเขตแดนที่ชัดเจนแต่อย่างใด
พอมามาแล้วมันก็ไม่มีต้นไม้เพราะฉะนั้นคำสั่งนี้เราเอาชีวิตเดิมพันเลย ซึ่งมันหัวโล้นเนี่ย ทุนเราก็ไม่มีแม้แต่สลึงเดียว เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง สู้แล้วหาวิธีหลายอย่างที่จะทำให้ตรงนี้เกิดขึ้นมาคำสั่งก็คือความเคารพสูงสุด นั่นแหละ ว่า เพิ่นบอกว่าให้ดูแลป่ารักษาป่าแต่มาลงมาแล้วมันไม่มีป่าแล้วเราก็ทำป่าขึ้นมาเพื่อดูแลเขานะพูดว่าบุกรุกแล้วอาตมาไม่ได้บุกรุก อ่า จะไปตอบว่าเท่านั้นตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้อาตมาไม่ได้บุกรุกเพราะอาตมามาอยู่เนี่ย มาอยู่ด้วยความ อ่า เป็นกลางคำว่าเป็นกลางก็คือสมัยนั้น ป่าไม้ก็ยังไม่ได้มาฝังหลักฝังเขต แต่เราก็ทำตัวให้มันดีคือต้องขอกรมป่าไม้ก็ขอแล้วตามที่ว่านั่นน่ะ ขอมาแล้วเขาก็เขียนแผนที่ให้ พระจะไปรู้เรื่องแผนที่ได้ยังไงพระไม่รู้เรื่องแผนที่ ไม่เข้าใจด้วยเราจึงบอกว่าให้มาฝังหลักให้หน่อยนะฝังหลักให้หน่อยนะตั้งสามสิบกว่าปีเนี่ยไม่มีหลักเขตสุดท้ายก็มาอัดอาตมาอย่างนี้แหละใครเขาจะไปยอมกัน มีอย่างเดียวก็คือแผนที่ที่แผนที่ที่อาตมาได้รับแล้วอาตมาก็ไม่เข้าใจว่ามันไปถึงไหนแผนที่ตรงนั้นมันไปกวมที่ไหนมันไปคว่ำที่ไหน หลักฐานอันอื่นไม่มีมีแต่พูดหวังว่าผิดอย่างเดียวผิด หลักฐานของเขาตัวหนังสือตัวเลขอันอื่นไม่มีมีแต่ว่าแผนที่ท่านไม่ได้อยู่ในที่ที่เรากำหนด เอ้าไม่ได้กำหนดคุณกำหนดมาคุณทำไมไม่ไปบอกเราตั้งแต่วันแรกก็คุยกันแล้วตั้งแต่วันแรกให้มาฝังหลักว่ามันอยู่ตรงไหน จนสามสิบปีจนถึงวันนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ทันได้ฝัง
หลวงตาน้อยยังตั้งข้อสงสัยอีกว่าหากเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ต้องการทวงคืนผืนป่าจริงแต่เหตุใดต้องพยายามตัดต้นไม้เช่นเดียวกันกับพระไมตรีธรรมวิริโยอดีตศึกษาธิการอำเภอบึงกาฬที่ร่วมเป็นพยานในการเซ็นรับที่ดินผืนนี้ของหลวงตาน้อยในขณะนั้นก็บอกว่าไม่ควรตัดต้นไม้ส่วนทางออกที่ดีที่สุดคือต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันแล้วทำข้อตกลงในการดูแลป่าผืนนี้
ก็ยืนยันคำเดิมว่าทางออกที่ดีคือ ทางป่าไม้จังหวัดป่าไม้เขตก็ มาดูมาวัดแล้วกันไว้เป็นเขตของตัวเองจะเป็นป่าสงวนเป็นป่าเสื่อมโทรมหรือป่าอะไรก็แล้วแต่ที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะ แล้วส่วนหนึ่งก็ของวัดสิบห้าไร่นี่ก็เป็นเรื่องของวัด นอกนั้นก็ ดูแลด้วยกัน ป่าไม้ไม่มีกำลังมาดูแลหรอกเพราะว่าอยู่ที่สำนักงานอยู่ที่จังหวัด ให้วัดนี่แหละดูแลชาวบ้านนี่แหละดูแล มันจะคือต่างคนต่างมาจับมือกันแล้วก็มาร่วมกัน มันจะดูดีดูดีกว่ามันจะ สงบเรียบร้อยดีไม่ต้องว่า เดี๋ยวจะตัดยืนยันจะตัดอย่างเดียวมันมันก็ไม่ค่อยถูกปลูกมาตั้งแต่สี่สิบปีแล้วมาตัดมันได้ไงต้นยาง มันมีชีวิตจิตใจนะต้นไม้เนี่ย
ในขณะที่ชาวบ้านหมู่บ้านภูงามที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานานตั้งแต่ยังเป็นป่าเสื่อมโทรม ก็บอกว่าหากกรมป่าไม้ต้องการทวงคืนผืนป่าก็สามารถทำได้แต่ห้ามตัดต้นไม้เพราะเชื่อว่าการตัดต้นไม้ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อผืนป่าเลยกลับเป็นการซ้ำเติมและทำลายป่าด้วยซ้ำ
ทางออกผมคิดว่าอย่างนี้นะ ถ้าท่าน จะเอาเป็นป่าก็ให้เอาเป็นไปแต่ ชาวพอว่าชาวบ้านและท่านหลวงตาไม่อยากให้ตัดต้นไม้ ถ้าตัดต้นไม้มันจะได้อะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมว่าถ้าตัดทิ้งล่ะ มันก็จะทับต้นเล็กต้นน้อยมันจะตายไป นะถ้าตัดจริงๆนะ ผมเนี่ยในใจผมเนี่ยไม่อยากให้ตัดเลย ก็เพื่อนป่ากับป่าป่าคนก็อยู่ร่วมกันรักษาป่าด้วยกัน มีน้ำซ้ำรักษาช่วยรัฐรัฐไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรเลยเรารักษาให้รัฐก็ได้ไม่เป็นไรพวกชาวบ้านจะได้อาศัยป่า พวกรัฐก็ได้พึ่งพาชาวบ้านรัฐบ้านก็พึ่งพารัฐ นะ พ่อคิดว่าอย่างนั้น
คุณผู้ชมครับสำหรับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนั้นแน่นอนว่าจะต้องมีบทสรุปที่ชัดเจนออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ในก็ตามผมเชื่อเหลือเกินครับว่าการออกมาต่อสู้ของพระอธิการโกวินกันตธรรมโมและชาวบ้านก็เพียงเพื่อต้องการรักษาผืนป่าที่ท่านได้สร้างและก็ดูแลมานานกว่าสามสิบปีให้มีความอุดมสมบูรณ์ต่อไปเท่านั้นเองปรมัตถ์สำเภาแก้วถ่ายภาพวรยุสอนน้อยทีมข่าวเฉพาะกิจนิวทีวีรายงาน